สวัสดีค่ะ ชาวส่องดาวฟังดวง คลิปนี้เราจะพาไปฟังคำพยากรณ์ประจำปี 2569 สำหรับราศีมังกร ปีที่เน้นเรื่องความมั่นคง การวางแผนระยะยาว และการสร้างฐานที่แข็งแรงสำหรับอนาคต ในคลิปนี้เราจะลงลึกทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และคำแนะนำที่จับต้องได้ เพื่อให้คุณผ่านปีนี้อย่างมั่นคง และมีวิสัยทัศน์ พร้อมไหมคะ เราเริ่มกันเลยค่ะ
ภาพรวมของปีนี้สำหรับชาวราศีมังกรคือ ปีแห่งการวางรากฐานและผลเก็บเกี่ยวจากการเตรียมตัว ปีที่เหมาะสำหรับการลงมือทำแบบมีแผน การบริหารความเสี่ยง และการสร้างระบบที่ยั่งยืน แม้อาจไม่หวือหวา แต่สิ่งที่คุณทำในปีนี้ จะเป็นพื้นฐานสำหรับความสำเร็จระยะยาว
การงาน การงานของราศีมังกรในปี 2569 เน้นการสร้างความมั่นคงทางหน้าที่ และการปรับระบบให้มีประสิทธิภาพ ช่วงต้นปี เป็นเวลาทบทวนโครงสร้างงาน ปรับกระบวนการ และตั้งมาตรฐานการทำงาน หากคุณรู้สึกว่าระบบยังไม่แน่น ให้เริ่มจากกระบวนการเล็กๆก่อน เช่น การเก็บข้อมูล การทำรายงานมาตรฐาน กลางปี โอกาสในการรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น หรือการได้รับมอบหมายงานที่สำคัญ ถ้าคุณเตรียมตัวและมีระบบจะโดดเด่นและได้รับการยอมรับ ปลายปี ผลจากการจัดระบบจะเริ่มเห็นเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ เช่น ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ผลตอบแทน หรือความก้าวหน้าทางตำแหน่ง สำหรับผู้เป็นลูกจ้าง เน้นการแสดงผลงานเชิงระบบ เช่น ลดเวลา กระบวนการที่สั้นลง ตัวชี้วัดที่ชัดเจน ไม่รับงานเพิ่มจนกว่าจะมีการกำหนดขอบเขตและทรัพยากรที่เพียงพอ สำหรับเจ้าของกิจการหรือฟรีแลนซ์ ลงทุนในระบบหลังบ้าน บัญชี CRM ระบบจดการงาน เพื่อรองรับการขยายธุรกิจโดยไม่สูญเสียคุณภาพ คัดเลือกพาร์ทเนอร์และพนักงานที่มีความรับผิดชอบและวินัย คนที่ดีจะช่วยให้ระบบเดินได้ เคล็ดลับปฏิบัติ 1. ทำ SOP ง่ายๆสำหรับงานประจำ 3-5 ข้อแรกที่ทุกคนต้องทำเหมือนกัน 2. จัดประชุมสั้นรายสัปดาห์ เพื่อตรวจ KPI แบบกระชับ 3. เตรียมแผนสำรองเมื่อระบบหลักเกิดปัญหา
การเงิน การเงินของชาวมังกรปีนี้มีแนวโน้มค่อยๆ แข็งแรงขึ้น เหมาะกับการวางแผนระยะยาว และการป้องกันความเสี่ยง รายรับ กระแสเงินอาจไม่พุ่งพล่านแบบฉับพลัน แต่มีเสถียรภาพจากแหล่งที่มั่นคง เช่น งานประจำ ธุรกิจที่มีฐานลูกค้าชัดเจน หรือรายได้จากอสังหาริมทรัพย์ หรือทรัพย์สินที่ลงทุนไว้ รายจ่าย ปีนี้อาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการลงทุนในระบบ การปรับปรุงทรัพย์สิน หรือต้นทุนการจ้างงาน มักเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในระยะยาว การลงทุน เหมาะกับการลงทุนแบบระยะกลางถึงยาว ที่มีความเสถียร เช่นกองทุนรวมผสม พันธบัตร หรืออสังหาริมทรัพย์ขนาดเล็ก หลีกเลี่ยงการเก็งกำไรระยะสั้นที่ไม่เข้าใจโครงสร้าง หนี้สิน หากมีหนี้ระยะสั้น ให้จัดลำดับการชำระ โดยให้ความสำคัญหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อน เคล็ดลับปฏิบัติ 1. แยกบัญชีอย่างชัดเจน บัญชีใช้จ่ายประจำ บัญชีออมฉุกเฉิน 3-6 เดือน บัญชีลงทุน 2. ทำแผนกระแสเงินสดง่ายๆสำหรับ 6 เดือนข้างหน้า 3. หากจะลงทุนใหญ่ ให้ทำ due diligence และปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินก่อน
ความรัก ความรักของราศีมังกรปีนี้ เน้นความมั่นคงและการลงมือทำ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นหรือต่อเนื่อง จะถูกวัดจากการกระทำมากกว่าคำพูด คนโสด โอกาสพบคนที่จริงจัง และมีแนวโน้มมองไปที่อนาคตร่วมกันสูง มักเจอในแวดวงงาน ธุรกิจ หรือผ่านคนรู้จักที่เชื่อถือได้ ให้โอกาสความสัมพันธ์ค่อยๆเติบโต อย่าเร่งรีบ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ต้องการการทำงานร่วมกันมากขึ้น เช่น การวางแผนการเงินร่วม การจัดการภาระหน้าที่ในบ้าน การแบ่งหน้าที่ และการสนับสนุนกัน จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแรงขึ้น คำเตือน ระวังการยึดติดกับบทบาทที่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกคาดหวังมากเกินไป คุยกันเรื่องหน้าที่และความคาดหวังอย่างชัดเจน เคล็ดลับปฏิบัติ 1. นัดทำเวลาพูดคุยเรื่องอนาคตแบบเป็นกิจจลักษณะ 1 ครั้งต่อเดือน 2. แสดงความรักด้วยการกระทำ เช่น ช่วยจัดการเรื่องภาระที่อีกฝ่ายกังวล 3. หากมีปัญหาให้ตั้งขอบเขตและเวลาในการพูดคุย เพื่อลดการโต้เถียงที่รุนแรง
สุขภาพ สุขภาพของชาวมังกรปีนี้ควรใส่ใจเรื่องระบบโครงสร้างร่างกาย และสุขภาพจิต เพราะคุณเป็นคนที่แบกรับความรับผิดชอบได้ดี แต่บางครั้งก็ลืมให้เวลากับการพักผ่อน อาการที่ควรระวัง ปวดหลัง ปวดคอ ไหล่ และปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อจากท่าทางการทำงานหรือยกของหนัก นอกจากนี้ ความเครียดสะสมอาจทำให้การนอนหลับไม่ดี และระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ คำแนะนำเชิงปฏิบัติ 1. ปรับท่านั่งและสภาพแวดล้อมการทำงานให้เอื้อต่อสุขภาพ เก้าอี้ที่รองรับสันหลัง ตั้งจอให้ระดับสายตา 2. ออกกำลังกายเน้นความแข็งแรงและความยืดหยุ่น เช่นโยคะ พิลาทิส หรือเวทเทรนนิ่งเบาๆ สัปดาห์ละ 3 ครั้ง 3. ให้ความสำคัญกับการนอน ตั้งเวลานอนให้สม่ำเสมอ และงดจอก่อนนอน 30-60 นาที 4. หากมีอาการปวดเรื้อรัง ให้ปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดโดยเร็ว
คำแนะนำ สรุปคำแนะนำสำหรับชาวราศีมังกรในปี 2569 ทำตาม 7 ข้อนี้เพื่อผ่านปีด้วยความมั่นคงและเติบโต 1. วางแผนระยะยาวและทำเป็นขั้นตอน แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นภารกิจย่อยที่ทำได้จริง 2. ตั้งระบบการเงินและแยกบัญชีอย่างชัดเจน การฉุกเฉินและการเงินลงทุนต่างหาก 3. สร้าง SOP งานสำคัญ ลดความผิดพลาดและประหยัดเวลาในระยะยาว 4. อย่าลืมพัก ใส่เวลาให้ร่างกายฟื้น พักสั้นระหว่างวันและวันหยุดยาว 1-2 ครั้งต่อปี 5. สื่อสารเรื่องความคาดหวังในความสัมพันธ์ ให้ชัดทั้งเรื่องเวลาและการเงิน 6. ตรวจสุขภาพเป็นประจำ หากมีอาการปวดเรื้อรังอย่ารอ 7. ลงทุนในความรู้ที่เพิ่มมูลค่าในระยะยาว คอร์สหรือเครื่องมือที่ช่วยให้คุณทำงานได้มีประสิทธิภาพขึ้น
ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์ราศีมังกร ประจำปี 2569 ค่ะ หากคุณชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์บอกเราว่า อยากให้พยากรณ์เรื่องไหนต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ จากช่องส่องดาวฟังดวง